สวัสดีครับ วันนี้โค้ชซี มีเคล็ดลับการแพ็คหนังสือ ส่งไปรษณีย์ยังไงไม่ให้ยุบของไม่บุบเสียหายมาฝากกันนะครับ ไปทำกันเลย เริ่มต้นเตรียมอุปกรณ์นะครับ หนึ่ง คัตเตอร์ สอง ไม้บรรทัดเหล็กหรือฟุตเหล็กนะครับ สาม เทปกาวใส สี่ หนังสือที่เราจะส่งนะครับ ห้า พลาสติกกันกระแทกหรือว่า air bubble นะครับ หก ที่รองตัด เจ็ด กล่อง B ซึ่งกล่อง B จะมีขนาดกว้าง สิบเจ็ด เซน ยาว ยี่สิบห้า เซน และสูง เก้า เซนนะครับ ซึ่งเราหาซื้อได้ตามไปรษณีย์หรือว่าร้านรับส่งพัสดุทั่วไปนะครับ และ แปด ปากกาสำหรับมาร์กจุดนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง ห่อหนังสือด้วยพลาสติกกันกระแทก พับเข้าหากัน ติดด้วยเทปกาวตรงกลาง ด้านบนและด้านล่างนะครับ ต่อไปขั้นตอนที่สอง ตัดกล่องให้พอเหมาะกับหนังสือ เพื่อป้องกันการเลื่อนไปมา ซึ่งอาจจะทำให้หนังสือเสียรูปชำรุดได้นะครับ โดยให้ตัดตามขนาดบนหน้าจอได้เลยนะครับ ก่อนตัดใช้ปากกามาร์กจุดทำแนวไว้ทั้งสองด้านเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการตัดตามแนวด้านล่าง ระวังมือด้วยนะครับ ต่อไปก็ทำการกรีด โดยใช้หัวคัตเตอร์กรีดตามแนวเบาๆทั้งสองข้าง เพื่อที่จะได้แนวในการพับกล่องให้ได้ขนาดที่เราต้องการนะครับ ต่อไปขั้นตอนที่สาม ใช้คัตเตอร์กรีดตัดตามแนวเดิม จนถึงรอยกรีดพับทั้งสี่มุม เพื่อพับเป็นฝากล่องนะครับ เสร็จแล้วให้พับฝามาด้านนอกเบาๆ ตามแนวกรีดพับทั้งสี่ด้านเพื่อให้ง่ายในการพับปิดฝากล่องนั่นเอง หลังจากนั้นก็ให้พับฝากล่องเข้าด้านในทั้งสี่ด้านเลยนะครับ แล้วก็ซีลปิดด้วยเทปกาวทั้งสี่มุม เพื่อความแข็งแรง ป้องกันความชื้นและแมลงได้นะครับ ต่อไปขั้นตอนที่สี่ เสริมแนวป้องกันการกระแทก ด้วยส่วนที่เราตัดออกก่อนหน้านี้นะครับ นำมาตัดตรงปลายออกประมาณสองเซนนะครับ เพื่อที่จะใส่กล่องได้นั่นเอง หลังจากนั้นก็ให้กรีดตรงกลางเพื่อพับใส่กล่องอีกทีนะครับ และขั้นตอนที่ห้า ทำการแพ็คหนังสือเพื่อจัดส่ง โดยให้ใส่หนังสือลงไปในกล่องก่อน แล้วก็ใส่แผ่นกันกระแทกที่เราตัดและพับไว้ทั้งสี่มุมเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ซีลปิดด้วยเทปกาวทั้งสี่ด้าน เหมือนกันทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับ เราก็จะได้กล่องที่พอดีกับหนังสือ ที่สามารถป้องกันการยุบตัว ป้องกันการบุบชำรุดเสียหายระหว่างการจัดส่งนะครับ ครับ ถ้าใครชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ผมโค้ชซี สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Unlock You Club คลับสำหรับคนอยากผอมกับโค้ชซี